น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณภาพดีทำใช้เองได้ไม่ยาก โดยการเลือกมะพร้าวอินทรีย์ที่มีหน่อ แทงออกมาจากตามะพร้าว ผ่ากินจาวมะพร้าวเรียบร้อย ก็จะได้เนื้อมะพร้าวที่มีความมัน ใช้มือแมวขูดมะพร้าว ขูดให้ได้เนื้อมะพร้าวสีขาว อย่าให้ติดกะลาสีดำ เราขูดมะพร้าวได้แล้ว2 ลูก ก็นำเนื้อมะพร้าวที่ขูดได้ ผสมน้ำอุ่น ก่อนจะนำไปปั่น แล้วกรองกากออก ก็จะได้น้ำกะทิ ที่สะอาด กลิ่นหอม กรองน้ำกะทิอีกครั้งเพื่อกรอกใส่ขวด โดยไม่ต้องให้เต็มขวด แล้วครอบฝาปิด ไม่ต้องหมุนเกลียวให้แน่น เพื่อให้แก๊สที่เกิดระหว่างการหมักระเหยออกได้ แบ่งน้ำกะทิ ที่หอมไว้ดื่มสักแก้ว ซึ่งกะทิที่ไม่ผ่านความร้อน มีไขมันดีสูง และสามารถช่วยลดไขมันไม่ดีได้ด้วย หวานมัน หมักไว้เพียงข้ามวัน ชั้นน้ำมันมะพร้าวก็จะแยกออกมาจากครีมกะทิ และน้ำลอยอยู่ด้านบนสุด เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวมีน้ำหนักที่เบากว่าน้ำและครีมกะทิ ซึ่งจะไม่มีกากลอยอยู่เหนือน้ำมันมะพร้าว เพราะเราขูดคั้นและกรองอย่างสะอาด เราเผื่อพื้นที่ในขวดเอาไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดขวด เปิดขวดออกมาไม่มีกลิ่นบูด มีแต่กลิ่นหอมน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวมีลักษณะใส ใช้กระดาษกรองกากกาแฟ ซ้อนกัน2ชั้น เพื่อกรองน้ำมันมะพร้าวออกจากขวด ซึ่งการใช้กระดาษกรองกากกาแฟ2ชั้น เพราะน้ำมันมะพร้าวจะค่อยๆไหลผ่านกระดาษกรองอย่างช้าๆทีละหยด กระดาษที่อิ่มตัวกับน้ำมันอาจเกิดการรั่วได้ เป็นการป้องกันไว้ก่อน ใช้ช้อนตักน้ำมันมะพร้าวที่ลอยอยู่ด้านบน เทผ่านกระดาษกรอง น้ำมันมะพร้าวจะมีลักษณะใสและหนืดเล็กน้อย สิ่งที่ลอยปนกับน้ำมันมะพร้าวก็คือส่วนของครีมกะทิ มะพร้าว1ลูกสกัดเป็นน้ำมันมะพร้าวได้ประมาณ50 ซีซี ตั้งพักไว้ น้ำมันมะพร้าวจะค่อยๆหยดผ่านกระดาษกรองทีละหยดทีละหยด ช้าๆ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้เวลาเพียงข้ามวัน ก็สามารถนำมาใช้ทาผมทาผิวได้ ใช้กินก็ได้ ซึ่งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีไขมันดีสูง เมื่อน้ำมันมะพร้าวหรือกะทิ ผ่านความร้อนที่สูงเกินไป ก็จะเริ่มเปลี่ยนจากไขมันดีเป็นไขมันไม่ดี เมื่อกรองน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้แล้ว ก็ใช้สลิง ดูดน้ำมันมะพร้าว กรอกใส่ขวดปั๊มเพื่อให้ง่ายในการใช้ ปิดฝาขวดแล้วเก็บไว้ใช้ได้ ไม่มีกลิ่นบูด ไม่มีกลิ่นหืน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น CoconutOil ชั้นถัดมาจากน้ำมันมะพร้าวก็คือครีมกะทิ ครีมกะทิจะมีลักษณะข้น เราตักครีมกะทิแยกออกใส่กระทะไว้ ครีมกะทิจะมีรสเปรี้ยวอ่อนๆ มะพร้าวเพียงหนึ่งลูกสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ถัดจากครีมกะทิลงมาเป็นชั้นสุดท้ายก็คือน้ำที่แยกตัวออกมา ซึ่งมีรสเปรี้ยว ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวครีมกะทิให้น้ำระเหยออก ก็จะได้ครีมกะทิที่มีรสเปรี้ยวอ่อนๆ ครีมกะทิเปรี้ยว Coconut Sour Cream ปิ้งขนมปังบาแกต แล้วทาด้วยครีมกะทิเปรี้ยว Yummy yummy แล้วดื่มนมถั่วเหลืองสักแก้ว เข้ากันดีนักแล